ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่องทรงมีหลักเกณฑ์การฝึกตามลำดับในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับตามรอยธรรมหน้าห้าสิบสองจากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่สิบเก้า หน้าที่ห้าร้อยยี่สิบข้อที่หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่ พราหมณ์ ในธรรมวินัยนี้ เราสามารถบัญญัติกฎเกณฑ์การศึกษาตามลำดับ การกระทำตามลำดับ และการปฏิบัติตามลำดับได้เหมือนกัน พราหมณ์ เปรียบเหมือนผู้ชำนาญการฝึกม้า ได้ม้าชนิดที่อาจฝึกได้มาแล้ว ในขั้นแรก ย่อมฝึกให้รู้จักการรับสวมบังเหียนก่อน แล้วจึงค่อยฝึกอย่างอื่นอย่างอื่นให้ยิ่งขึ้นไปฉันใด พราหมณ์เอ่ย ตถาคต ครั้นได้บุรุษที่พอฝึกได้มาแล้ว ในขั้นแรกย่อมแนะนำอย่างนี้ก่อนว่ามาเถิดภิกขุ ท่านจงเป็นผู้มีศีลสำรวมด้วยดีในปาติโมกข์ ถึงพร้อมด้วยมารยาทโคจร มีปกติเห็นเป็นภัยในโทษ แม้เพียงเล็กน้อยจงสมาทานศึกษา ในสิกขาบททั้งหลายเถิดดังนี้ พราหมณ์ ในการใดภิกขุนั้น เป็นผู้มีศีลดีแล้วตถาคตย่อมแนะนำให้ยิ่งขึ้นไปอีกว่า มาเถิดภิกขุ ท่านจงเป็นผู้สำรวมในอินทรีย์ทั้งหลาย ได้เห็นรูปด้วยตาแล้ว จักไม่ถือเอาโดยนิมิต จักไม่ถือเอาโดยอนุพยัญชนะ บาปอกุศล กล่าวคืออภิชฌาและโทมนัส มักไหลไปตามอารมณ์ เพราะการไม่สำรวม จักขุนทรีย์ใดเป็นเหตุ เราจักสำรวมอินทรีย์นั้นไว้ เป็นผู้รักษาสำรวมจักขุนทรีย์ ในกรณีแห่งโสตินทรีย์คานินทรีย์ชิวหินทรีย์ กายินทรีย์และมนินทรีย์ก็ตรัสโดยนัยยะเดียวกัน พราหมณ์ในการใดภิกขุนั้นเป็นผู้สำรวมอินทรีย์ดีแล้วตถาคต ย่อมแนะนำให้ยิ่งขึ้นไปอีกว่ามาเถิดภิกขุ ท่านจงเป็นผู้รู้ประมาณในโภชนะอยู่เสมอ จงพิจารณาโดยแยบคายแล้วจึงฉัน ไม่ฉันเพื่อเล่นเพื่อมัวเมาเพื่อประดับเพื่อตกแต่ง แต่ฉันเพียงเพื่อให้กายนี้ตั้งอยู่ได้เพื่อให้ชีวิตเป็นไป เพื่อป้องกันความลำบากเพื่ออนุเคราะห์พรหมจรรย์ โดยคิดว่า เราจะกำจัดเวทนาเก่าเสีย แล้วไม่ทำเวทนาใหม่ ให้เกิดขึ้น ความที่อายุดำเนินไปได้ความไม่มีโทษเพราะอาหาร และความอยู่ผาสุกสำราญจักมีแก่เราดังนี้พราหมณ์ ในการใดภิกขุนั้นเป็นผู้รู้ประมาณในโภชนะ ดีแล้ว ตถาคตย่อมแนะนำให้ยิ่งขึ้นไปอีกว่ามาเถิดภิกขุ ท่านจงประกอบความเพียรในธรรมเป็นเครื่องตื่น จงชำระจิตให้หมดจดสิ้นเชิงจากอาวรณียธรรมทั้งหลาย ด้วยการเดินการนั่ง ตลอดวันยันค่ำ ไปจนสิ้นยามแรกแห่งราตรี ครั้นยามกลางแห่งราตรี สำเร็จการนอนอย่างราชสีห์ มีสติสัมปชัญญะในการลุกขึ้น ครั้นถึงยามท้ายแห่งราตรีลุกขึ้นแล้ว ชำระจิตให้หมดจดจากอาวรณียธรรม ด้วยการเดินการนั่งอีกต่อไป ดังนี้ <coughs> พราหมณ์ ในการใดภิกขุนั้นเป็นผู้ประกอบความเพียรเป็นเครื่องตื่นดีแล้ว ตถาคตย่อมแนะนำให้ยิ่งขึ้นไปอีกว่า มาเถิด ท่านจงเป็นผู้ประกอบพร้อมด้วยสติสัมปชัญญะ รู้ตัวรอบคอบในการก้าวไปข้างหน้าการถอยกลับไปข้างหลังการแลดูการเหลียวดู การคู้การเหยียดการทรงสังฆาติ บาตรจีวร การฉันการดื่มการเคี้ยวการลิ้ม การถ่ายอุจจาระปัสสาวะ การไปการหยุด <coughs> การนั่งการนอน การหลับการตื่นการพูดการนิ่ง ดังนี้ พราหมณ์ ในการใดภิกขุนั้นเป็นผู้ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะดีแล้ว ตถาคตย่อมแนะนำให้ยิ่งขึ้นไปอีกว่า มาเถิดภิกขุ ท่านจงเสพเสนาสนะอันสงัดคือป่าละเมาะ โคนไม้ ภูเขาซอกห้วยท้องถ้ำ ป่าช้าป่าชัดที่แจ้งลำฟาง ในการเป็นปัจฉาภัต กลับจากบิณฑบาตแล้วนั่งคูบัลลังก์ ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า ละอภิชฌาในโลกมีจิตปราศจากอภิชฌา คอยชำระจิตจากอภิชฌา ละพยาบาทมีจิตปราศจากพยาบาท เป็นผู้กรุณามีจิตหวังความเกื้อกูลในสัตว์ทั้งหลาย คอยชำระจิตจากพยาบาท ละถีนมิทธะ มุ่งอยู่แต่ความสว่างในใจ มีจิตปราศจากถีนมิทธะ มีสติสัมปชัญญะ คอยชำระจิตจากถีนมิทธะ ละอุทธัจจะกุกุจจะ ไม่ฟุ้งซ่านมีจิตสงบอยู่ในภายใน คอยชำระจิตจากอุทธัจจะกุกุจจะ ละวิจิกิจฉา ข้ามล่วงวิจิกิจฉาเสียได้ ไม่ต้องกล่าวว่า นี่อะไร นี่อย่างไร ในกุศลธรรมทั้งหลาย คอยชำระจิตจากวิจิกิจฉาดังนี้ ภิกขุนั้นครั้นละนิวรณ์ห้าประการอันเป็นเครื่องเศร้าหมองของจิต ทำปัญญาให้ถอยจากกำลังเหล่านี้ จึงบรรลุฌานที่หนึ่ง มีวิตกมีวิจารมีปิติและสุขอันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่ เพราะสงบวิตกวิจารเสียได้บรรลุ ทุติยฌานฌานที่สอง เป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน เป็นที่เกิดสมาธิแห่งใจไม่มีวิตกไม่มีวิจาร มีแต่ปิติและสุขอันเกิดแต่สมาธิ เพราะความจางคลายหายไปแห่งปิติ ย่อมอยู่อุเบกขามีสติสัมปชัญญะ เสวยสุขด้วยนามกาย บรรลุฌานที่สามอันเป็นฌานที่อริยะกล่าวว่าผู้ได้ฌานนี้ เป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติ มีการอยู่เป็นสุขแล้วแลอยู่ และเพราะละสุขและทุกข์เสียได้ เพราะความดับหายไปแห่งโสมนัสและโทมนัสในกาลก่อน จึงได้บรรลุฌานที่สี่ อันไม่มีทุกข์ไม่มีสุข มีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์ เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ พราหมณ์เอ่ย ภิกขุเหล่าใดที่ยังเป็นเสขะ ยังไม่บรรลุอรหัตผล ยังปรารถนานิพพาน อันเป็นที่เกษมจากโยคะ ไม่มีอื่นยิ่งไปกว่าอยู่ คำสอนที่กล่าวมานี้แหละ เป็นคำสอนสำหรับภิกขุทั้งหลายเหล่านั้น ส่วนภิกขุเหล่าใด เป็นอรหันต์สิ้นอาสวะแล้วจบพรหมจรรย์แล้ว มีกิจที่ต้องทำสำเร็จแล้วมีภาระอันปลงลงแล้ว มีประโยชน์ตนอันบรรลุถึงแล้วมีสังโยชน์ในภพสิ้นไปรอบแล้ว หลุดพ้นแล้วเพราะรู้โดยชอบ ธรรมทั้งหลายเหล่านี้ ย่อมเป็นไปเพื่อความอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน และเพื่อสติสัมปชัญญะ แก่ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้ด้วย